ครับดูสมเด็จองค์นี้ให้หน่อยครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแสก นะครับ มีเส้นเล็กๆอยู่นี่ ใต้ฐานนะครับ เก่าถึงยุคหรือเปล่านะครับดูให้หน่อยนะครับ ดูแล้วก็ว่าเก่านะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ก่อนนะครับ สวยไหมครับ มีเม็ดด้วยนะครับเม็ดเขียวเม็ด แดงเล็กๆนะครับ สวยไหมครับ ผมจะพลิก ด้านหลังให้ดู นะครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำเล็กๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำใหญ่ๆกว่านี้อีกหน่อยนะครับ นะครับ นี่นะครับมันจะ เม็ดดำเม็ดแดงเล็กๆเต็มเลยนะครับนี่นี่ ไม่ไม่เท่ากันนะครับ นี่ นี่ นะครับ เม็ดขาวๆ เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ดูด้านหน้านะครับ นะครับ นี่ก็เป็นเป็นเม็ดพระธาตุนะครับเป็นเม็ดชุมกอนะครับ นะครับตัวนี้ก็เขียวๆนะครับมีเส้นเล็กๆอยู่นี่ นะครับอยู่นี่ นะครับ จะแตกลายงาหรือเปล่านะครับเดี๋ยว นะครับ สวยนะครับ พิมพ์ใหญ่เลยนะครับ เส้นได้สองเส้นนะครับเส้นเล็กๆบางๆแต่คมนะครับ เกศก็คมนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาทางให้ดูดูนะครับ ดูแขนซ้ายสิครับดิ่งลงนะครับ มันแวววาวนะครับ สุดยอดนะครับ ดูนะครับ ดูก่อนครับ ดูก่อนครับ มีเม็ดเยอะนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าอยากได้ไปเก็บก็โทรถามได้นะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ พิมพ์ทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งเจอสมเด็จเจอ ทุกอย่างพระทุกอย่างนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่งนะครับ ผมจะถ่าย ให้จะจะให้ดูนะครับ จะยกขึ้นมาให้ดู ดูดีนะครับ ดูนะครับ ดูเม็ด เม็ดเล็กๆนะครับเต็มหมดเลยนะครับถ้าเอากล้องลงจะสวยนะครับพระองค์นี้ นะครับ ถ้าเอากล้องลงจะสวยนะครับ สวยสุดยอดเลยนะครับ สวยไหมครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ